ผีช้างเถื่อบ่เห็นโตเพิ่นเว้าง่ายโอ้สาธุเพิ่นเออให้เจ้าอยู่ดินข้องท่าให้เจ้าอยู่หนาข้องกินเด้อให้น้ำหน้าชายช่วยออกไปก่อน
เออเออเออ เออ ครับ
มือกะฉันวันกะแม่นกะว่าให้คนให้มันสวงมันดำดีพี่เจียงแล้วก็สิไปเลี้ยงไปเกลือคันมันมันของเพิ่นเศร้าป้านปีถิ่น
ครับ โอ
อื้ม
เว้าง่ายเลย
เออเว้าง่ายแต่เฮานี่มันเถียงกันจนกล้าลิ้นกล้าก็มันก็บ่เชื่อ
อ้าวถ้าคู่มือนี่ถ้าเอาผีมาเว้า มาสอนลูกสอนหลานได้บ่
ผีน่ะกันนี่
เว้ายากเว้าง่ายบ่
ผีนั่นก็มันก็บ่ฮู้แล้วคันเฮาเจ็บเฮาป่วยเฮาโซ่เพิ่นว่าจังซั่นเนาะผู้เฒ่าเพิ่น
ครับ อืม
เออเพิ่นว่าผีผีมาขวดออกเพิ่นว่า ก็มาขวดออกเพิ่นก็มันมันถือเขาท่วมเพิ่นเพิ่นก็ช่วงก็เศร้าอยู่ไดล่ะเฮาบ่เชื่อเฮาก็บ่รู้ดูได
อืมอืมอืม
เออคันว่าซั่นสิว่าบ่
อืม
คนตัวน้อยสิมือแต่เขาว่าบ่ถือวันถือมือเขาบ่ถือวันถือว่าบ่เขาบ่ว่ามีผีสางข้างเสือดอกเขาก็เอาลูไป
อืม กันว่าผีนี่ผีผีมาจากทางไหน
ผีป่าผีป่าผีดงผู้ละผีไห้ผีหน้าผู้ละสมละจานเฮาอยู่ไห้อยู่หน้า
อืมอืม อ่าอ่า
ยามเฮาสิลงไห้ลงหน้าเฮาก็ว่า
เจ้าของหมองเจ้าของที
เออ
อ่า
ตั้งแต่เฮือนเฮาอยู่นี่ก็ยังป้องแม่ธรณี
อ่าอ่า
เออแม่ธรณีนี่เพิ่นก็รักษาเฮาได้ค้ำดินให้อยู่
ครับ
เออ
บ่ฮอดผีนี่ผีมีหยังแหน่ผีผีผี
ผีมีหลายผีผีดีก็ดีผีเปรต
อ่า ผีเปรต
เออผีใจหุง
อืม
ตายหุงตายหาตายฝ่าพากล้วยส้มผีม่วนนี่บ่ใครจับนี่มันเป็นผีใจหุง
ครับ
ผีรักษาให้สาหน้าผีให้ผีหน้านี่มันเบาง่าย
อ่าอ่า
เออก็สิว่าเว้าง่ายเว้าง่ายเพราะหยัง
ครับ
เออเฮาสิลงให้ลงหน้าเฮาก็ไปบอกมาเออหอดมือหอดงานเด้อเด้อลูกหลานสิมาเฮ็ดให้ใส่หน้าได้หมากแปดคำพระหวานลอยหมากสี่พระหวานแปดก็เฮาก็ว่าไปตาม
อืม ครับ
แต่เราคนเฮาก็ไปบอกกล่าวเพิ่น อย่าตื่นอย่าถ่วงรถเขามันบ่แม่นคุ้ยเอารถยนต์มาเฮ็ดเอารถเครื่องมาเฮ็ดก็อย่าตื่นอย่าถ่วงให้รถหนีเพิ่นมาเฮ็ดจังก็ เฮาก็บอกกล่าวเพิ่นก็ฟังอยู่เด้อเออ
ครับทุกครั้งที่ลงไห้ลงหน้าแม่นบ่ครับ
เออบัดเฮาสิลงหน้าก็ว่าให้มาไปบอกเด้อคันเฮาบ่บอกก็ว่าเออ ให้นับออกไปก่อนเด้อมื้อใหม่สิละ
เพิ่นมีชื่อบ่ยาย ผีที่อยู่ตามไร่ตามนาเพิ่นมีชื่อบ่ชื่อ
บ่มีดอกบ่ฮู้
ชื่อเฮาเอิ้นชื่อหยังเฮาเอิ้น
บ่ก็เอื้อมจะพี่อันตาเหียก
ผีตาแหกอ่าผีตาแหก
อืมผีตาเหียกเฮาล่ะ
เป็นหยังคือว่าวัดตาแหกตาแหก
ตาเหียกนั่นบ่
อ่า
จังแล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็พาว่า อันคันอยู่น้ำหัวให้ใต้หน้าเฮาเฮาเคยเลี้ยงเคยก็เพิ่นก็เอื้อมผีตาเหียกนั่นล่ะ
ครับ อ่า
อันอยู่น้ำปลาน้ำดงมันผีบ้านใสๆผีสางข้ามเสือผีบ่มีญาติอยู่น้ำปลาน้ำดงไป
ครับ
เออจังว่าผีจังมันโตจังไหนแม่ก็บ่ฮู้คือกันล่ะโตผีนี่
ครับ
เออ
ตามบ้านตามเฮือนล่ะ
อันตั้นบ้านตั้นเมืองมันบ่มีดอกก็มีแต่เทวดาอารักษ์เฮาล่ะเราสมรักษาเฮา
อ๋อ ครับ
เออเฮาก็ มีพระพุทธรูปไว้เฮาก็กราบไหว้เฮาก็เพิ่นก็สิอยู่นำเฮาอยู่นี่ล่ะเทวดาก็ได้เพิ่นก็สินั่งเบิ่งเฮาอยู่นี่ล่ะเขาว่าซั่นเฮาสิว่าเฮ็ดหยัง
ครับ อ่า
เออไปวัดไปว่าก็ลางเทื่อก็ว่าโอ้ยเทวดาอารักษ์ก็ได้เจ้ากรรมนายเวรผู้ขามาเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็ขอให้จงฮอดจงถึงเด้อบุญคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ล้มหายตายไปลูกหลานมาเฮ็ดบุญขอให้มาหับมาห้องเอาเด้อเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรก็มาหับให้ผู้ขาอยู่เย็นเป็นสุขไปทางหน้าเด้อเออก็เอิ้นเพิ่นเด้ตัวบ่เอิ้นก็เพิ่นก็สิบ่ได้กินเพิ่นก็สิมาซูนตัว
อ่า
อืมพาหาไข่ชิงบ่ฮ้อนไผสิฮู้หอมปัว
โอ้
อืม
ไข่คิงบ่ฮ้อนแปลว่าไข่ปกผิดปกติ
เออไข่ผิดปกติไข่ชิงบายก็เย็นอยู่แต่คนมันหังบ่สำบายนั้นโตเป็นมาหงมาเหียง
อ่า อ่า อ่า
เป็นจงลงเฉลงคือไข่บ่สวงนั่นล่ะ
อ่าอ่าต้องรักษาหน่อยละยาย
อืม บ่อยคันไปไปเพิ่นคันว่าไปดูหม้อดูย่านนะเพิ่นนะโบราณเพิ่นพาเฮ็ดเอ้ยมันจังมันเป็นจังไดดอกอันใดก็บ่มีไปขวดออกให้กูเด้อบัดไปดูหม้อเพิ่นเพิ่นว่าผีผีตาเหี้ยผีผีเฮือนผีซ่านผีผัวผีแม่
ครับ อืม อืม
เออก็เอามาเว้าจีหาผีลูกผีเต้าบ่ถือบ่พ่อกันก็เอิ้นกันมาเว้าให้ผีท่วงคนตื่นตัวนี้เพิ่นว่า
อ่า
เออผีอยู่ป่าอยู่ดงบุญคุณพ่อแม่ว่าลูกบ่ถือบ่พ่อกันก็เอิ้นกันมา
อ่า
เว้าตามจ้าให้ถือใจผีดีใจคนเพิ่นว่า
เออ
เออก็ควดออกไปก็บอกจีพ่อแม่มันก็บาปไม่ใส่โทษให้มันล่ะมันป่วยมันโซ่ไก่มันสวงมันเจ้ากินข้าวไก่มันตกท้องนากินป้าไก่มันตกท้องน้อยดีมืออื่นบ่ถือด้วยมือฮื้อบ่นับใดให้มันดีแต่มือนี้เป็นต้นไปเฮาก็ว่าไปเหมือนนั่น
โอ้
คันดีก็ว่าไปน้ำปากนั่นล่ะอย่าเอาคำหายไปเว้าเว้ากับคนก็คือกันล่ะไปฮอดต่อเขาบางห้ากับบางหูนั่นปากแตกบ่ทันได้เว้าจักคำ
บอกยาย ครับ ครับ อ่า
เออปากให้ใช้น้ำอ้อยกับน้ำตาลบักลากับบักคำมันสิเจียดตัวสิตายก็เว้าทางดีติ
อ่า
เออบักลาเศร้าสาบักลายังจังซั่นจังซี่บักลาแต่ว่าใจเฮาก็แนมหาคนอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าคันเขาไปเว้าคำให้ก็ย่านมันตีคือกันนั่นล่ะไผก็สิย่านตัวนั้นมันจะหายมันก็สิไปด่ามันมันก็สิว่าด่า
อ่าอ่า อ่า
เออบักลาบักคำหามันก็จะสั่นจังซี่ก็เศร้าซะเด้อลูกเอ้ยสั่นซี่ก็ว่าเนี่ยมันไปตอกมันก่อนน่ะมันสิฮู้หน้าผู้เฒ่าบ่มันเจอป้ายข้างลงทวน
เออ
อมอ้อยก็เหมือนกันนี่ใช้ไว้โลดน้ำปากนี่มันบ่ผิดจักอย่างเลย